สวัสดีครับ วันนี้ครับผมจะมาพูดถึงเรื่องทำไมต้องเป็นธุรกิจประกันชีวิต เลิกคิดไปก่อนนะฮะสำหรับความคิดเดิมๆที่ว่าคนขายประกันคือคนที่ไม่มีอะไรทำคนขายประกันจะเป็นอาชีพสุดท้าย อยากให้เลิกคิดแบบนี้ไปก่อนนะฮะแล้วก็ลองเปลี่ยนความคิดใหม่นะครับผม สำหรับธุรกิจประกันที่ผมทำมาแล้วเนี่ยเจ็ดปีละรายได้ผมก็ เชื่อว่าดีกว่าหลายๆอาชีพ ทุกอาชีพครับเหนื่อยเหมือนกันหมดเลย แต่ทำไม เรา ไม่เลือกอาชีพที่เหนื่อยเหมือนกันแต่ได้เงิน อยากให้ทุกคนนะครับลองย้อนกลับไปหลายๆปีนะครับสำหรับอาชีพดาวรุ่ง ปีหกสอง ปีหกหนึ่ง ปีหกศูนย์ ลองกลับย้อนไปดูจะมีอาชีพหนึ่งครับเขียนว่าอาชีพประกันชีวิตนะครับเป็นอาชีพที่ดาวรุ่งติดทุกๆปีนะครับปีนี้ก็เหมือนกันครับอาชีพประกันชีวิตก็เป็นอาชีพหนึ่งที่เป็นอาชีพดาวรุ่งนะครับแต่ก็หลายๆคนก็ยังไม่สนใจหลายๆคนก็ยังตีกรอบคำว่าตัวแทนประกันชีวิตแบบเดิมๆอยู่นะครับโลกมันเปลี่ยนแล้วครับสมัยนี้เนี่ยการขายนะครับก็เปลี่ยนแปลงไปมีช่องทางการขายหลายๆช่องทางตัวผมเองก็ทำช่องทางออนไลน์วันนี้เราจะมาพูดในส่วนของช่องทางออนไลน์กันนะครับ ผมอยากจะบอกก่อนว่าปัจจุบันนี้เนี่ยเราไม่ใช่แค่เป็นแค่คนขายผมเข้ามาทำธุรกิจประกันนะครับทำทีมนะครับ ทำเพจทำหลายๆอย่างนะครับผมเป็นธุรกิจของตัวเองไปเลยนะครับแต่ว่าเราขายประกันนะครับมีทั้งประกันการลงทุนประกันสุขภาพอยากจะบอกว่าตอนปัจจุบันนี้นะครับมีประกันอยู่หนึ่งตัวเป็นประกันการลงทุนเรียกว่า Unit Link Unit Link เนี่ยนะครับสำหรับคนที่จะเข้ามาเป็นตัวแทนนะครับหนึ่งนะต้องจบป.ตรีนะครับและจะต้องสอบให้ผ่านหลักสูตรของการขอรับใบอนุญาตตัว Unit Link นะครับมันยากมากสำหรับข้อสอบหรือว่าการสอบผ่านตรงนี้แล้วก็มีเงื่อนไขหลายๆอย่างต้องติวสอบต้องอ่านหนังสือหลายคนครับสอบหลายรอบมากไม่ได้ง่ายเหมือนเมื่อก่อนและพอเรามีใบอนุญาตเราสามารถขายในส่วนของการลงทุนได้ประกัน Unit Link ที่มีในส่วนของหุ้นตราสารหนี้ตราสารทุนเรื่องของการลงทุนเรื่องของตัว เรียกว่าไม่ใช่แค่ประกันเฉยๆละมีการลงทุนเข้ามาด้วยคนที่ขายเรียกว่าจะต้องมีความรู้จะต้องแนะนำลูกค้าได้ด้วยว่าตัวกองทุนแต่ละตัวเป็นแบบไหนบ้างปัจจุบันนี้มันเป็นแบบนี้ละนะฮะไม่ใช่แบบเมื่อก่อนว่าโอ้ยใครจะเข้ามาทำก็ทำได้จบป สี่ ไม่เรียนหนังสือเลยมาสอบผ่านก็สามารถทำได้มันก็ยังทำได้อยู่นะครับแต่มันก็จะมี step ต่อไปเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเป็นที่ปรึกษาทางด้านการเงินนะครับนักวางแผนทางด้านการเงินนะฮะ Unit Link อย่างเงี้ยนะครับผมคือมันมีอะไรหลากหลายมากมาย แล้วปัจจุบันนี้เนี่ยตัวผมเองก็เรียกว่าจากการที่ขายแบบว่า face to face นะครับตามบ้านคนบ้างตามลงพื้นที่บ้างผมก็เปลี่ยนมาขายออนไลน์นะครับทำออนไลน์นะครับทำทีมอยู่ที่กรุงเทพนี่แหละนะครับอยู่ในพื้นที่ของตัวเองนะครับลูกค้าแต่ละวันก็ทักมาหน้าที่ของเราก็ตอบไปทำสื่อออกมาครับไม่ว่าจะเป็นสื่อวิดีโอสื่อรูปภาพทำสื่อต่างๆออกมาเพื่อสื่อสารกับลูกค้าหน้าที่ของเราคือตอบคำถามลูกค้าเมื่อลูกค้าตัดสินใจจะทำเราก็ไปหาลูกค้าเรามีเป้าหมายในแต่ละวันในการที่เราจะเดินทางออกจากห้องออกจากบ้านไปคือมันทำงานง่ายขึ้นนะครับไม่ต้องง้อลูกค้าเลยนะครับแล้วก็ไม่ต้องไปแบบไปเกอร์ไปคุยแล้วไม่ได้งานอย่างเงี้ยไม่มีนะครับลูกค้าต้องนัดลูกค้าต้องทำเราถึงไปนะครับดังนั้นเนี่ยมันวางแผนได้ในแต่ละวันว่าเราจะทำอะไรบ้างนะครับมันโลกเปลี่ยนแล้วนะฮะลองอาชีพดาวรุ่งมีอาชีพออนไลน์วันนี้เรานำนำเรื่องของ ประกันชีวิตมาบวกกับออนไลน์นะครับทำควบคู่กันไปนะครับหลายคนมีความสามารถเรื่องการทำคลิปทำวิดีโอทำรูปนะฮะก็ขายประกันได้นะฮะมาขายในรูปแบบของการพิมพ์หลายคนคุยเก่งนะฮะแต่หลายคนอบอกว่าคุยไม่เก่งแต่พิมพ์เก่งไหมเพราะว่าเราไปเจอลูกค้าแล้วเนี่ยมันไม่ต้องคุยอะไรเลยฮะเพราะมันจบตั้งแต่เราคุยโทรศัพท์เรียบร้อยแล้วเราคุยในแชทเรียบร้อยแล้วไปต่อหน้าลูกค้าเราแค่อธิบายอีกหนึ่งรอบมันง่ายมากๆการขายรายได้วันนี้หลักแสนหรือว่ามากกว่านั้นมันก็ทำได้ง่ายๆเลยคนบอกว่าเก่งออนไลน์นะฮะทำไมลองไม่ลองขายดูประกันสุขภาพหรือประกันชีวิตนะฮะเป็นสินค้าที่ขายหนึ่งครั้งแต่ได้ค่าคอมตลอดไปถ้าลูกค้าทำสัญญายี่สิบปีเราก็ได้ค่าคอมทั้งยี่สิบปีเลยมันสุดยอดแบบนี้นั่นเองนะหลายคนก็อาจจะไม่รู้นะค่าคอมแบบเขาเรียกว่าค่าคอมมันมาจาก ทั้งลูกค้าเก่าและก็ลูกค้าใหม่มันมีการบอกต่อมันทำง่ายขึ้นกว่าเดิมมากเลยครับสำหรับประกันสุขภาพปัจจุบันนี้และประกันชีวิตด้วยนะครับตัวผมเองก็เน้นเรื่องประกันสุขภาพแล้วก็กำลังขยับในส่วนของการลงทุนเพิ่มขึ้นมามีทีมในเรื่องของการลงทุนเพิ่มขึ้นมานะครับแล้วก็ทำสื่อพวกนี้ทำเรื่องราวต่างๆที่อยากจะส่งไปให้ลูกค้าได้ดูกันนะครับไม่ว่าจะเป็นคลิปเรื่องของการทำงานคลิปเรื่องของแผนประกันต่างๆนะครับก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับมันก็มีความในสิ่งที่เราชอบนะครับ คลิปนี้นะครับก็พูดสั้นๆว่าโลกมันเปลี่ยนแล้วนะครับสิ่งเดิมๆที่ทุกคนเคยคิดนะครับมันเปลี่ยนไปแล้วนะครับวันนี้เรามาลองทำสิ่งใหม่นะครับออนไลน์นะครับกับการทำประกันนะครับที่มันแบบว่ามันเดินด้วยกันได้นะครับแล้วมันยังสามารถที่จะเรียกว่านำความสามารถอื่นๆมาทำประยุกต์กับงานที่ทำอยู่ได้ด้วยผมอยากจะให้ลองดูนะสำหรับคนที่สนใจอยู่นะว่าเฮ้ยมันดีจริงไหมนะไม่ต้องไม่ต้องฟังผมนะว่ามันดีไม่ดีนะลองมาทำดูลองศึกษาดูนะครับว่ามันเปลี่ยนไปละนะมันไม่ใช่เรื่องแค่การขายประกันชีวิตการขายทุนชีวิตมันเป็นเรื่องของการขายความคุ้มครองบวกกับการลงทุนด้วยเป็นการขายประกันสุขภาพด้วยนะฮะมันน่าที่จะมันเป็นสินค้าที่แบบมันสามารถที่จะบอกต่อได้และเป็นสินค้าที่เรา แนะนำครั้งหนึ่งแต่เราได้ค่าคอมตลอดไปเลยนะฮะนี่คือเรื่องของประกันนะครับที่ผมนำมาพูดมาคุยให้ฟังกันมันเป็นอาชีพดาวรุ่งมากๆนะครับสำหรับใครที่สนใจก็ลองดูคลิปนี้มีเรื่องราวแค่นี้ครับคลิปต่อไปมีอะไรมาพูดคุยกันต้องติดตามครับคลิปนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ